ดูไว้ครับ <laughs> ดูไว้เลยนี่นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะฮะมาอยู่ในช่วงเอ่อ review แมนเชสเตอร์เอ๊ะ review ไม่ใช่ดิก็คือแนะนำแผนนั่นแหละสำหรับเสร็จตัวจริงที่ผมจะลงส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับผม เอาละครับผมสำหรับแผนการเล่นนี่นะครับผมก็จะเป็นรูปแบบของ สาม สาม สี่ นั่นเองนะครับหรือว่า ถ้าคนไม่ถนัดสไตล์กองหลังสามนี้ก็เปลี่ยนเป็น สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันก็โอเคเหมือนการลองแล้ว นะครับผมโดยการเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เพิ่มวิงแบ็กมาแล้วเอา ซี ดี เอ็ม เป็นแบ็กแล้วก็ ซี ดี เอ็ม เล่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็โอเค แต่ผมแนะนำให้เล่นแผนนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันนั่นมันโอเคผมกองหลังสาม กลางสามก็คอยเชื่อมเกมแบบกองหน้ากองหน้าเยอะ เนี่ยกองหน้ามีสองคนแล้วก็สามารถให้ทางปีกให้วาเลนเซียหรือว่าให้ทางมาต้าก็ได้ผมมาต้าเป็นทั้งตัวจ่ายและตัวปั่นนะครับผมก็เลยจับมาเล่นเป็น อาร์ เอ เอ็ม ซึ่งเนี่ยขยับมาบริเวณแถวนี้นะครับผมก็ผมลองใช้แล้วมันเป็นแผนที่โหสุดยอดเลยนะครับ คือมันมีโอกาสขึ้นเกมสูงอะไรสูงนะผมสำหรับแผนนี้จะเน้นการเคาะบอลของแดนหน้าครับผมส่วนกองหลังจะคอยเช็คล้ำหน้าครับผม จะเป็นยังไงก็ลองไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่า แผนนี้หน้าตาจะเป็นยังไงดูรูปแบบการเล่นดีกว่านะครับ ครับผมก็สำหรับช่วงของเกมรับของ ทีมนี้นะผมด้วยความที่มีกองหลังสามคนเนี้ยผม ก็คือมันอาจจะเล่นยากสักนิดนึงนะครับเราก็ต้องคุมอย่างใจเย็นนะครับผมก็คืออย่างน้อยอ่ะมันจะมี แอล ดี เอ็ม กับ อาร์ ดี เอ็ม คอยลงมาช่วยเกมรับครับผมมันเลยเล่นง่ายๆออกจะยากๆ <laughs> อธิบายไม่ถูกครับผมก็เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูจังหวะการตัดบอลพลางๆนะผมมันส่วนใหญ่มันจะเป็นจังหวะที่ผมกำลังจะยิงประตูได้แต่ก็โดนคู่ต่อสู้สวนกลับมาได้ตลอดเพราะว่าแผนเนี้ยมันเป็นแผนที่เราสวนกลับเร็วมากและก็ถูกคู่ต่อสู้สวนกลับเร็วมากเช่นกันนะครับผมมันดาบสองคมคือเราสวนได้เราต้องจบคมนั่นเองอย่างเช่นจังหวะเนี้ยนะครับผมถ้าเรายิงเข้าเนี่ยเรียบร้อยผมแต่ ไอ้บ้า ก็คือเรามาดูจังหวะนี้กันต่อดีกว่านะผมเป็นจังหวะที่คู่ต่อสู้เปิดบอลมานะครับผม แล้วก็บอลอยู่กับฝั่งคู่ต่อสู้นะผมแล้วก็ดูจังหวะนี้เห็นไหมเราก็ต้องบังบอล เราต้องเดาทางว่าเขาจะทิ่มบอลยังไงอย่างเงี้ยนะครับผมอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคแล้วดูจังหวะนี้กันต่อครับผมเป็นจังหวะที่ เบนเซม่าเนี่ยผมจะคือแผนไอเกมรับเนี่ยมีข้อเสียตรงที่โดนกระชากทีหายเลยเราต้องคุมดีๆเพราะฉะนั้นเหมาะกับ แผนนี้เหมาะกับกองหลังที่คล่องตัวดีๆนะครับผมอย่างเช่นลามอสเป็นต้นนะครับผม อะไรอย่างนี้นะฮะ เรามาพูดถึงเกมรุกกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าเกมรุกเป็นยังไงนะครับ โอเคเรามาดูจังหวะนี้กันดีกว่านะครับผมสำหรับฮวนมาต้า โยกมาหนึ่งจังหวะเอาครับแล้วก็ส่งหาโอเคเรามาดูจังหวะนี้ปุ๊บโอ้โหนี่เป็นไง ช่องโล่งๆยิงอ้าว <laughs> โอ้โหลูนี่ก็ล้านเข้าไปได้นั่นเองนะครับ เรียบร้อยไป ก็คือสำหรับฉากเนี้ยผมอาจจะถ่าย เอ้ย อาจจะ อัดช่วงในการที่แบบผมต่อบอลค่อนข้างที่จะสวนมากนะครับผมการยิงประตูอาจจะน้อยนิดนึง เพราะอยากให้ดูการต่อบอลเพราะแผนนี้มันต่อบอลค่อนข้างเยอะ เพราะว่ากองหน้ามันมีถึงสี่ไง เอ้ย กองหน้ามันมีถึงสี่เลย มันก็เลยแบบเคาะบอลกระจายเลยนะผมอ่าแล้วจังหวะนี้คู่ต่อสู้เหมือนจะไม่อยู่นะครับผม ก็โอ้โหสบายหวานหมูไปนะครับ โอเค เรามาดูจังหวะนี้กันต่อครับผมฮัวมาต้างัดมาให้ฟานเปอร์ซี่ยิงโล่งๆแล้วก็เข้าไปอย่างสวยงามครับผม เรียบร้อย โอเคครับผมเออเดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมรุกกันต่อนะครับผมคือเราค่อยๆต่อบอลนะครับผมไม่ต้องไม่ต้องรีบร้อนคือแบบ ถ้าตัวไหนเติมเงี้ยแล้วก็เคาะเคาะไปเรื่อยๆพยายามกดปุ่ม Q ค้างและ S อะไรเงี้ยสำหรับคีย์บอร์ดเนาะอะไรเงี้ยเหมือนที่ผมพูดไปแล้วนะฮะ อะไรประมาณนี้เคาะบอลไปเรื่อยๆครับผม กองหลังก็คุมอย่างใจเย็นแค่นั้นเองอ๋อแล้วก็แนะนำสำหรับเรื่องแผงหลังเนี่ยผมคือสำหรับตำแหน่ง ซี บี อ่ะ Center Back ธรรมดาเนี่ยควรจะเอากองหลังที่คล่องตัวสูงๆซึ่งผมบอกแล้วคือรามอสนะครับผมหรือว่า ถ้าเพื่อนๆ full team อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น ManU อย่างเงี้ยผมก็แนะนำให้ไอ้ตำแหน่ง ซี บี เนี่ยเป็น เอาพวกแบ็กอะครับปีกอย่างเช่นผมเอาลูกชออย่างเงี้ยไปเล่น ซี บี แทนดีกว่าเพราะว่ามันต้องมีตัวหนึ่งห้อยไว้สำหรับตัวที่มีความเร็วและคล่องตัว อย่างเช่นเอฟล่า มาเซโลอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับผมไมคอนก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับแผนนี้ นะครับผมโอเคเรามาดูจังหวะนี้กันดีกว่าครับผมโอ้โหมาต้ามีความพยายาม <laughs> ที่เอาเท้าแหย่ครับผมแล้วก็ เข้าไปอย่างงงๆเนี่ย รูมันแคบซะเหลือเกินแต่มาต้าก็ยังทำได้สุดยอดจริงๆครับผม เป็นไงฮะโอ้โหยอดจริงๆ นี่เรียบร้อย ทำไมมันภาพช้าเยอะจังวะอืม โอเคเรามาดูจังหวะนี้กันต่อนะครับผมเป็นจังหวะที่ ผมสวนกลับนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตอนผมสวนกลับว่าสวนยังไง นะครับผมอ้าวมงมงพลาดโอเคผมเนี่ยจังหวะนี้ได้บอลปุ๊บเนี่ยสังเกตว่ากองหน้ามันมันกระจายเติมเกมหมดแล้วผมเราเป็นไปได้เราก็ดึงครับผมส่งได้ก็ส่งส่งไม่ได้ก็ปั่นนะผม เนี่ยคือปีกทาง แอล ดับเบิลยู มันมีทางเลือกสองอย่างคือเราจะตัดเอ้ยสามอย่างคือตัดไปเปิดส่งบอลให้เพื่อนหรือว่าจะปั่นเอง ซึ่งตำแหน่งนี้ถ้ามีโรนัลโดผมว่าแจ่มนะแต่ว่าเพื่อนผมไม่มีก็ใช้วาเลนเซียแทนก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคเหมือนกันนะครับผมอยู่ในระดับที่เก่งคุ้มราคาใช้ได้เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยได้มันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เนาะ นะครับผมโอเคเรามาดูจังหวะนี้กันดีกว่าครับผมเป็นจังหวะที่คู่ต่อสู้เปิดมาครับผม โอเคจังหวะนี้หม่งมาปุ๊บโอ้โหเนียบได้บอลได้บอลให้บอลนะผมแล้วก็รอรอดูว่าเพื่อนเติมเกมส่ง เนี่ยผมแล้วก็ <laughs> ยิงไกล โอ้โหลูนี่ก็ล้าช็อตเข้าไปได้ผมก็ ลูกนี้อาศัยดวงและคุกคิกครับผม ดวงประมาณ สามพันแปดล้านแปดหมื่นแปดแสนเปอร์เซ็นต์นะฮะ เรามาดูจังหวะนี้กันต่อผม อันนี้มันเป็นจังหวะที่ เออ <laughs> ผมไม่ได้อัดเรื่องอะไรมานะ เพราะมันเป็นลูกเปิดหม่ง ก็เลย อัดแค่นี้นะฮะ ก็ให้ดู preview ไปเพลินๆนะ ผมไม่ได้คิดอะไรมาก นะครับผมก็แล้วก็มาพูดถึงเกี่ยวกับคลิปวิดีโอกันต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะ โอเค เรามาดูจังหวะนี้กันบ้างครับผมเป็นจังหวะที่ วาเลนเซียโดนสกัดนะฮะ เวลูนี่ให้กลางครับผมเพราะว่าเห็นกลางว่างมากกว่ากองหน้าผมแล้วก็ส่งให้เชเดนแรงครับผมแล้วก็ให้เบอร์บาตอฟแล้วก็ยิงโล่งๆเข้าไปครับผม จังหวะนี้ครับผม โอเคเชเดนแรงหรือชวอนสไตเกอร์ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มั่นใจเท่าไหร่โอเคเรามาดูจังหวะนี้กันต่อครับผม เอาเลยครับอันนี้เป็นคู่ต่อสู้ครับผมกำลังจะสวนนะผมดอกบาสิบยูนี่ครับโอ้โหคริสสมอลลิงเอาอยู่ครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าแผนนี้สวนกลับสุดๆเหมือนกันนะครับเป็นแผนที่สวนกลับเร็วเลยมันไม่ใช่สไตล์เชลซีครับผมเชลซีมันจะค่อยๆสวนกลับนะแต่อันนี้คือแม่งสวนกลับทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือจังหวะนี้ก็โยกก็ยิงเข้าไปครับผมโดยเวลูนี่ปีสิบ สำหรับเวลูนี่ผมว่าแม่ง มันมันไม่ค่อย คืออยากจะบอกว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมบอกว่ามันยังไม่โอเคความคมนี่อาจจะโอเคแต่ว่ามันไม่ค่อยเร็วอ่ะมันช้าเนี่ยแล้วไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ครับผมหาช่องก็ ธรรมดาเนี่ย สำหรับคนที่งบน้อยจริงก็ใช้เวรูนี่ปีศูนย์เจ็ดก็โอเคนะผมมีตังค์หน่อยก็ปีสิบเอ็ดนะเคยใช้แล้วว่าแม่งเก่งเหมือนกันแต่ถ้ามีตังค์มากๆก็สิบยูแบบเจอ <laughs> มีตังค์โคตรรวยเลย เอ็ก ไอ ครับง่ายๆเลย World Base นั่นเองนะฮะโอเคผมจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ต้องเอาชัวร์แล้วแหละผมเพราะมันหลุดเดี่ยวมาคู่อย่างเงี้ยถ้าเรายิงอาจจะติดก็ได้นะครับผมก็เลือกที่จะส่งให้ฟานเปอร์ซี่ยิงแปรโล่งๆไปอย่างสวยงามครับผม <laughs> สวยงามบ้าบอ โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็มาดูจังหวะนี้กันต่อนะครับผมเป็นจังหวะที่ นี่ผมได้บอลแล้วปึ๊บชิชาริโต้โยกติดอ้าวมันยังมีดวงคุกคิกนิดนึงก็ฟานเปอร์ซี่ฝังชิชาริโต้ผมฟานเปอร์ซี่สอนเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับผมส่องไกลเลยครับผมจังหวะนี้เพราะว่ามุมมันได้แล้วผมโกออกมาเล็กๆน้อยๆนี่ยิงไปเลยครับผม โกไม่น่าจะเอาอยู่ครับผมว่าฟานเปอร์ซี่นี่เรื่องยิงไกลก็ขอให้บอกเขาเหมือนกันนะครับ โอ้โหสุดยอดโอเคเรามาดูจังหวะนี้ผมเป็นจังหวะที่อีกแล้วผม เนี่ยที่ผมถ่ายมาให้คุณผู้ชมเนี่ยสังเกตว่ามันจะเป็น <laughs> การสวนกลับเร็วมากๆสังเกตเนี่ยเห็นไหมหลังจากนี้ผมรับเนี่ยผมกลายเป็นลูกเฉยเลยฝากแล้วก็ส่งคือแม่โรบินฟานเปอร์ซี่ผมผมก็เอาชัวร์เนาะในการยิงให้มันล่อเป้านั่นเองนะครับผม เพื่อเอาชัวร์ในการจบสกอร์เผื่อบางครั้งมันก็ยิงติดยิงไม่เข้ายิงออกชนเสาอะไรเงี้ยนะ ฟันเกาคือฟันเกาผมพยายามเอาลงเพื่อจะยิงประตูนะแต่แม่งชนเสาสามรอบสี่รอบติดเนี่ยผมเลยไม่เอามันลงเลยเพราะว่าแบบ หัวร้อนแล้ว แต่ว่าผมก็ลองใช้ฟันเกาก็เก่งใช้ได้เหมือนกันนะมันก็ไม่เกี่ยวหรอกครับผมโอเคนี่ก็คงเป็นลูกสุดท้ายแล้วผมเป็นจังหวะที่เวลูนี่โยกแล้วก็ยิงเข้าไปที่เสาแรก เดี๋ยวเรามาดูอะไรสนุกสนุกก่อนไปกันดีกว่านะครับ <laughs> ฟิลโจนส์ สามกับสอง เอาไปเดใช้คะแนนมันใช้ไม่ได้ เฮ้ย ใช้ เอาเฮ้ยใช้ได้ครับ อ้าว โอ้โห เพิ่มโอกาส หนึ่งจุดห้า นะฮะ แต่ว่าผมจะไม่ใช้นะ เพราะว่าเก่าพอตัวนะครับ เก่าด้วย เรามาดูดีกว่าครับผม ชนรอบหนึ่งแล้วออกครับผม <laughs> ไม่กล้าตีว่ะ เอาเป็นว่าเข้าปุ๊บชนปั๊บเลยดีกว่านะ ปุ๊บ อัปเกรด ติดไหม ติดไหม ติด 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 โอ้ยเช โอ้โห ได้กลับคืนมาบวกสองก็ถือว่าโอเคนะฮะ เอาเป็นว่าเจ้าของ ไอ ดี ไม่โกรธกันนะครับ เพราะว่ากู้คืนสำเร็จบวกสองเลยนะฮะ โอเคปะ <laughs> ครับผมก็สำหรับแผนนี้นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ว่าชอบกันหรือเปล่า ก็ลองนำไปใช้ก่อนดูนะ เข้ามือไม่เข้ามือก็ขออภัยด้วยนะผม เพราะว่าแผนนี้มันอาจจะเล่นยากเรื่องกองหลังเนี่ยมันคุมยากนะผม แต่ถ้าฝึกเล่นแล้วมันเล่นไปสักสองสามตาเนี่ย คุณผู้ชมก็อาจจะเล่นแล้วแบบเข้ามือหรือว่าอาจจะถนัดก็ได้นะผม เพราะว่าเรา มันก็เล่นไม่ค่อยยาก แต่ว่ามันอาจจะลำบากไง มันเหมือนแบบหลังสามตัวอะไรเงี้ย แต่ว่าแผนนี้มันก็ยังมีข้อดีอยู่คือ แอล ดี เอ็ม กับ อาร์ ดี เอ็ม เนี่ย บางจังหวะนะกองหลังมันจะเติมเช็คล้ำหน้าไง แล้วไอ้ ซี ดี เอ็ม ตัวเนี้ยมันจะคอยลงมาแทนสลับกันไปสลับกันมาเพื่อคอยเช็คล้ำหน้าตลอดเวลานะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาเวลาเล่นแผนเนี้ยเจอคู่ต่อสู้อ่ะ โอกาสที่คู่ต่อสู้จะหัวร้อนนี่โอ้โหเยอะแยะผม เพราะมันเช็คล้ำหน้าดีเหมือนกัน แต่ว่าเราพยายามอย่าไปคุมแบบอย่าไปดันสูงมาก ไม่งั้นมันจะบางครั้งมันจะไม่ล้ำหน้าไง เผื่อบางครั้งมันฟุกแบบหลุดไปได้เงี้ย นะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็เอาเป็นว่า คุมดีๆแล้วกันนะ อย่าประมาท แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละครับ ก็เพียงเท่านี้แหละเนาะ สำหรับ Full All Star Manchester United ประมาณนี้แหละ คงไม่มีแล้วแหละนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วก็อ๋อเออ ลืมขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี ครับผม คุณต้นนั่นเองนะครับผมก็ ขอขอบคุณมากๆนะครับผมเป็นเพื่อนของผมเองนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมคนไหนอยากดูทีมอะไร อยากเห็น full team อะไรก็ได้ หรืออยากดู review นักเตะอยากอะไรเงี้ย แต่อย่าให้มันเลยเถิดจนมันแพงเกินไปเงี้ยก็ขอมาได้ครับ เม้นเลย ผมทำแน่นอน จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ